รวมกันสักเพลงหนึ่งมันจะได้แบบเออดูโรแมนติกนะครับ เพลงอะไรดี
แล้วแต่จะคิด
แล้วแต่จะคิดนะ
อ่ะโอเคพร้อมนะ
ไอ้จำเนื้อ
กระชาร้องด้วยนะ
ไม่ผมยังคอยดูปากใครจำเนื้อไม่ได้หรือใคร
ตีมือเลยนะ ตีมือเลยนะ
ใครจำเนื้อไม่ได้ อันนี้ให้ตบปากได้นะ
ใช้ตีมือพอ
โอเคนะถ้าพร้อมแล้ว
หนึ่งสองสามมา
ขึ้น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 
กระชาขึ้นกระชาขึ้นแล้วร้องตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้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 
อ่ะอ่ะให้คชามาอยู่ข้างหน้าเลยเป็นตัวแทน เอออ่ะนี่นะ
อ่ะมานั่งนั่งเลยนั่งเลยมานั่งตรงนี้เลย
นั่งร้องเลยไปนั่งกับ
ไม่เดี๋ยวผมต้องให้เดี๋ยวผมลงนั่งให้สัญญาณนะก่อนต้องให้สัญญาณให้สัญญาณ
หนึ่ง
พร้อมนะฮะหนึ่งสองสามคิดถึงเธอเลยจินตนา
จินตนาการไปไกล
คนนี้
เดี๋ยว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 
อ่ะสี่สามสอง
คิดถึงเธอเลยจินตนา
จินตนาการไปไกลนะ
ว่า
แค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอ แค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอ มันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไป
ฝันเองเรื่อยไป
มากมายแล้วแต่จะคิด
แล้วแต่จะคิด
เพราะใจมันคิดถึงเธอ
ฉันคิดถึงเธอ
เพราะใจมันเอาแต่เธอเฮ้
ถือว่าส่วนใหญ่ร้องเพลงของกระชาได้แต่บางท่อนไม่แน่ใจถือกล้องขึ้นมา
เออ
เขาแบบร้องๆฉันร้องผิดนี่นะ
เออ นะครับแล้วแต่ลืม
นะอาจจะนั่งครับผม
นี่ขนาดเพลงใหม่คุณร้องตามกันได้.